วันนี้โอป้าหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สวพ เก้าหนึ่ง ของเราเราเริ่มต้นจากการให้ และเราก็มีความเกื้อช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันบรรเทาทุกข์กันมาโดยตลอด และกิจกรรมหนึ่งที่ไม่เคยลืมนั่นก็คือกิจกรรมที่ผู้ใหญ่ใจดีอย่างวิริยะประกันภัยที่จะมอบจักรยานให้กับเด็กๆทุกปีค่ะ ทุกวันเด็ก วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีจากวิริยะประกันภัยมามอบจักรยานให้กับเด็กๆ หลังจากที่ร่วมกิจกรรมกับเราแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้จักรยานในครั้งนี้ติดตามกันต่อไปค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีพร้อมที่จะมอบให้กับเด็กๆแน่ ติดตามกันต่อไป สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันบรรเทาทุกข์ค่ะ วันนี้โอป้าหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องจักรยานกับรอยยิ้มของเด็กๆค่ะ
เอาไปแบ่งปันคนที่เขาลำบากกว่าเราโอเคไหมคะเขาเข้าใจค่ะ
อืมเหรอคะ อ๋อเข้าใจเหรอคะมาคุณป้ารับเอ้ยคุณยายรับ
ชื่อน้อง
เอาเอาให้คุณยายลงเอาให้คุณยาย
<laughs> คุณยายมาคุณยายขอรับหน่อยนะคุณยาย <laughs> ของหนูเก็บเองใช่ไหมคะเนี่ยใช่ไหมคะโอ้หนูจะไปให้ใครคะหนูอยากไปให้ใครคะ หืม
เขารู้จักคำว่าแบ่งปันค่ะ
โอ้นะหนูจะไปให้ใครนะ
ชื่อน้องอะไรคะ ไหนบอกพี่ได้ไหมคะ
เขาก็จะไปวัด
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆเป็นความสุขของเราทุกคนนะคะ ใครก็ตามที่ได้เห็นเด็กยิ้มได้เห็นเด็กหัวเราะนั่นแหละเป็นความสุขที่เขามี แล้วมันก็ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเรามีความสุขไปด้วย และที่นี่ค่ะบ้านสวพ เรามีจักรยานให้กับเด็กๆมาทุกปี ซึ่งจริงๆแล้วจะว่าไปนะคะ จักรยานกับเด็กๆเนี่ยเป็นเรื่องคลาสสิกที่มีมาในทุกยุคทุกสมัย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแจกจักรยาน โอ้บ้านสวพเราจะได้รับความสนใจจากเด็กๆกันมาโดยตลอดเลยทีเดียวค่ะ และถึงแม้ว่าปีนี้เราจะยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงวันเด็กที่ผ่านมา แต่ว่าเราก็ไม่หยุดที่จะมีกิจกรรมนี้กับเด็กๆ โดยปรับไปตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์นะคะ เรามีกิจกรรมออนไลน์ร่วมกับเด็กๆค่ะ แล้วก็ได้แจกจักรยานให้กับเด็กๆเช่นเคย วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจากวิริยะประกันภัย มาแจกจักรยานให้เด็กๆรับไปกับมือเลยค่ะ นี่คือความสุขของพวกเราทุกคนที่ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กน้อยเหล่านี้ค่ะ